วิดีทัศน์ที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้รับชมต่อจากนี้นะครับ เป็นการสาธิต การประชุมนายหมู่ลูกเสือนะครับ แต่ในที่นี้จะใช้เป็นเนตรนารีแทนลูกเสือนะครับ เพราะนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นการประชุมนายหมู่เนตรนารีก็ได้ครับ การเข้าห้องประชุมนะครับ เลขานุการจะเป็นผู้เข้าก่อน เพื่อจัดเตรียมเอกสารต่างๆ วาระที่ประชุม รวมถึงป้ายแสดงที่นั่งของสมาชิกในที่ประชุมนะครับแล้วจึงเชิญนายหมู่ต่างๆเข้าห้องประชุม จนถึงประธาน และที่ปรึกษาจะเข้าเป็นคนสุดท้ายนะครับ ในการเข้าห้องประชุมนะครับ สมาชิกทุกคนจะต้องวางไม้งาม และถอดหมวกตามจุดที่มีป้ายกำกับนะครับ หลังจากนั้นก็ลงชื่อเข้าร่วมการประชุมนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เดินไปยังโต๊ะหมู่บูชา เพื่อไหว้พระพุทธรูปนะครับ และแสดงความเคารพต่อธงชาติ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการทำวันทยหัตถ์ จากนั้นจึงไปนั่งยังที่นั่งของตนนะครับยกเว้นคนที่นับถือศาสนาอื่นมิใช่ศาสนาพุทธ ให้แสดงความเคารพต่อธงชาติและพระบรมฉายาลักษณ์ได้เลย เมื่อประธานมาถึงนะครับ เลขานุการจะต้องเชิญประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับ โดยสมาชิกในที่ประชุมต้องยืนขึ้น และพนมมือเช่นเดียวกันครับจากนั้นผู้กำกับซึ่งมีบทบาทเป็นที่ปรึกษาในที่ประชุมนะครับ ก็จะเดินเข้ามาทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นก็นั่งประจำตำแหน่ง เตรียมรับฟังการประชุมของนายหมู่เนตรนารีนะครับ
บัดนี้สมาชิกของที่ประชุมได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุม ขอให้สมาชิกทั้งหลายได้ใช้สิทธิและเสรีภาพของท่าน โดยเสรีในการประชุม และขอให้ถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับไม่เปิดเผย
ข้าพเจ้าจะถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับ เว้นไว้แต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ประธานก็จะนั่งลง
คือการทำกิจกรรมที่งานเพิ่มเติมเพื่อทดแทนการเข้าค่ายพักแรม
พร้อมกับสมาชิก ทุกคนนะครับ ก็จะเริ่มดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระต่อไป
สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจะต้องทำกิจกรรมสองสัปดาห์
การพูดในที่ประชุมนะครับ
ความคิดเห็นอย่างไร
ในส่วนของสมาชิก จะต้องมีการขออนุญาต ยกมือต่อท่านประธาน
เชิญนายหมู่หมู่หนึ่ง
เพื่อรับการอนุญาตเสียก่อนนะครับ จึงจะพูดได้ และจะต้องเป็นคนพูดกับท่านประธานทุกครั้งนะครับ จะไม่มีการพูดระหว่าง
เชิญนายหมู่หมู่
สมาชิก นะครับ เวลาพูดสามารถนั่งได้ครับ ไม่ต้องยืนนะครับ
เพื่อความเป็นประชาธิปไตยในการออกเสียง นายหมู่ท่านใดเห็นว่าเราควรจัดกิจกรรม
เรื่องที่จะจัดเข้าวาระการประชุมนายหมู่
คาวและอาหารหวานในสัปดาห์แรก
ควรเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ในกองลูกเสือของตนนะครับ
สรุปว่าเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุม
เช่น
เห็นควรว่า
การจัดทำกำหนดการฝึกอบรม
เราจะทำอาหารคาวและหวานในสัปดาห์แรก
การอยู่ค่ายพักแรม
และในสัปดาห์ที่สอง
การเงิน
นายหมู่ทุกท่านเห็นควรว่าเราจะทำกิจกรรมใดบ้าง
การให้รางวัลและ การแก้ปัญหาต่างๆ เป็นต้น รายงานการประชุมของนายหมู่ ผู้เข้าร่วมประชุมจะต้องถือเป็นความลับ ไม่ควรเปิดเผย เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม การจดรายงานการประชุมเป็นหน้าที่ของเลขานุการ จะต้องเป็นผู้จดและจัดทำรายงานการประชุม
เชิญนายหมู่หมู่สามกองสองค่ะ ดิฉันขอเสนอว่าเราควรไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่โรงโรงเรียนบ้านสังโต เพื่อทำกิจกรรมเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเรียนระดับประถมศึกษาค่ะ
เชิญนายหมู่หมู่สี่
ในการดำรงตำแหน่งประธานในที่ประชุม นายหมู่นะครับ ก็จะต้องเป็นบุคคลที่ผู้กำกับแต่งตั้งจากนายหมู่ที่ส่วนมาก
เสนอ
เห็นชอบด้วยนะครับ
กิจกรรมสาธารณประโยชน์
เลขานุการของที่ประชุม ประธานที่ประชุมเป็นผู้แต่งตั้งจากนายหมู่
ท่านลงมติและ
โดยให้นั่งอยู่ทางซ้ายของประธาน
การ สาธารณประโยชน์ระหว่างที่โรงเรียนบ้านสังโถกับ
เลขามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง ลงคะแนน และลงมติของที่ประชุมนะครับ ในขณะที่ผู้กำกับลูกเสือในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาในการประชุม ก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมเช่นเดียวกันครับ แต่มีสิทธิ์ยับยั้งการกระทำใดๆ ที่ผู้กำกับเห็นว่าถ้าจะปล่อยให้ทำไป ตามข้อตกลงที่ประชุมแล้ว อาจก่อให้เกิดผลเสียหายได้นะครับ การปิดประชุมนายหมู่ลูกเสือนะครับ ประธานจะลุกขึ้นยืนหันหน้าเข้าสู่ที่ประชุม ยื่นมือขวาออกไปข้างหน้า ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา แขนเหยียดตรงแสดงรหัส และกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปิดการประชุม เมื่อประธานกล่าวจบ ให้นายหมู่ทุกคนลุกขึ้นยืน ทำวันทยหัตถ์แก่ประธาน จากนั้นประธานทำวันทยหัตถ์ตอบนะครับ และจากนั้นที่ปรึกษาก็จะลุกขึ้น โดยนายหมู่ทั้งหมดก็หันหน้าไปที่ที่ปรึกษาแล้วทำวันทยหัตถ์เคารพครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการประชุมนายหมู่ลูกเสือครับ ในขั้นตอนการออกจากห้องประชุม จะมีลำดับดังนี้ครับ หนึ่ง ที่ปรึกษา สอง ประธาน สาม นายหมู่ จนถึงเลขานุการจะเป็นผู้ออกห้องเป็นคนสุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้ กองเนตรนารีมสอง โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วิธีการสาธิตการประชุมนายหมู่ ขอขอบคุณครับ